นะครับใครจะเล่นอีกหนึ่งตำแหน่งครับเหลืออีกหนึ่งตำแหน่งเท่านั้น นะฮะเดี๋ยวขอเปลี่ยน skill แวบหนึ่ง เฮ้ยเราอ๋อเราใช้ skill นี้อยู่โอเค อ่ามาครบแล้วห้องครบใครมาช้ากว่านั้นอดนะจ๊ะ วันนี้พี่อ่า พี เอ็ม พี เอ็ม อ่าเท่าไหร่วะอ่านไม่ทันขอโทษครับผม สวัสดีมิวกี้สวัสดีทุกคนเข้ามาครับสวัสดี user ทุกคนเข้ามาครับสูตรเดิมครับใคร ออกจากห้องใครหลุด หรือเข้ามาไม่ทันครับรอ user สละสิทธิ์เหมือนเดิมนะครับใครอยากจะเล่นกับเรานะครับอย่าลืมกดรัวๆหัวใจให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการจะแบก แบกผมเนี่ยแหละ <laughs> แบกผมนะครับให้แรงสูงๆมาทุกคน Let's go เลยครับผม มีคนบอกว่าเฮ้ยพี่แบบพูดมากเลยอ่ะเวลาพี่พูดนะพี่แบบเล่นไม่เก่งอ่ะทำไมผมเจอพี่แบบไม่ live stream พี่โคตรโหดเลยอะไรเงี้ย ก็มันมีมันมีสมาธิไงเวลาไม่พูดอ่ะ